นี่เป็นข้อรักไทย
อันใดแม่
โอ้ฮะโอ
โอ ฮาโอฮาโอโอฮาโอฮาโอฮาโอแม่
โอฮะ
อ๋อ
ร้องร้อง
พ่อใจบังไฟแสน
ร้องเออ
เออ ไปเป็นข้อรักซอยกันไหม
เข้าเนื้อที่ล่ะ เป็นข้อลาดบ่
เอออันลองน้ำกลนนั่นแม่
โอเคข้อลาด
เออเราน้ำกลนน่ะแม่ข้อรัก
ข้อลาดชายหญิงเนาะ
เออนั่นล่ะ
โอเค เลิศเอา
เลิศเลิศเลิศ
ขนลุก แต่ว่าศิลปินบางสิเด้ขนลุกแล้วสิว่าปวดขี้ อุ้งยิงสิว่าสิเด้
ไปเอาไม้ก่อนเด้อ
พิเศษเด้
แต่ไม่มาเอื้อย
อยู่นี่ล่ะเดี๋ยวไปเอาไม้
เออเราคอยถ่ายอยู่นี่ เพลงที่เท่าไหร่
ไม่รู้ Amazing
เดี๋ยวดูสคริปต์แป๊บนึงไม่เนี่ยไปเจอแบบมุมถ่ายคลิปมาแล้วแบบรู้สึกว่าเสียงมันจะดังมาก นี่ไปเข้าห้องน้ำแล้วนี่มีอาคารอยู่นั้นพอดีแล้วมันปีนไปได้ เออนี่แล้วแต่แบบไปถ่าย
หรือว่าที่นี่คือที่ของฉัน
นั่นแหละนี่แล้วที่นี่คือที่ของฉันแน่นอนจะไปถ่ายศิลปินที่นี่ พ่อใจบอกไฟแสนพันอยู่ตัว
อัน
เดี๋ยวข่อยมา
จัดไป
เจ้าเครื่องไม่มาตัวเดียว
สิให้ลองยังไงสองคนตัวเดียว
เอากระลองน้ำกัน
สิญาติกันลองสิ
ลองสิตี
เออเอาไปไม่กูไปเอาแม่กันได้
ไปใช้บ่ได้แล้วเพราะว่ามีไหม
ต่อไปว่าโอ๊ย
อีกหลายเพลงอยู่
หลายเพลงอยู่แม่
เดี๋ยวข่อยไปมุมไทยขอกันแป๊บนึง พี่น้อง บ่ได้เขาต้องเฮ็ด ใหญ่เดี๋ยวข่อยมา เพลงที่สี่ท่านอยู่เดี๋ยวข่อยมา ไปถือไม้มาไว้ พี่น้องถ้าสิไปเฮ็ดตามสัญญาก่อนเดี๋ยวสิว่าไหนบอกว่าจะถ่ายมุมไหนให้ดูก็สิว่าอีกละ ปิดแป๊บหนึ่งมีคนแต่งตัวเดี๋ยวเราปิดกล้องแป๊บหนึ่งพี่น้อง นี่ มันเป็นมุมนี่แต่ว่ามันอยู่นอกงานแล้วแบบเอกรู้สึกว่าพี่น้องน่ะ พี่น้องเบิ่งนี่คลิปหลายๆคลิปแล้วอาจสิบ่ต่างกันดอกเรื่องภาพเรื่องความคมชัดอีหยังแม่นบ่ แต่ว่า มุมนี้แบบ อยากเสนอมากเพราะรู้สึกว่า มันชัดมากเอา ที่อย่างสิมีคนไปถ่ายนำเฮาแล้วนี่ล่ะ มันเป็นสถานที่นอกงานนะครับแต่ว่า มันชัดไงพวกเสียงพวกอะไรมันชัดไง
เสียงปรบมือสวัสดีค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะไปกันต่อกันแล้วกันจ้า เดี๋ยวงานฟังกันค่ะเดี๋ยวเราอีกแล้วกันนะจ๊ะเด้อ เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมักเสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้คนเก่าหน้าในเป็นคนมันใหญ่อยู่ในสไตล์ของนางฟ้านา ได้เพชรพี่ลิขสิทธิ์เด้อจ้าโปรไฟล์นางฟ้าเดี๋ยวหมดเวลาทำงานลูกโทบ่ตั้งแค่ตอนอยู่หน้าหานฝากไว้กับเนื้อผ้า เพลงแฟนฉันคือเจ้าของยังไงจ้า ห่างดองดองยามอยู่หน้าเวทีหัวถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันต้องสมชายา นางฟ้าหน้าหานผู้คนที่ขาดกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว มา อ้าวอันนี้ฟังเสียงอยากฟังเสียงยาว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 ละว่ายาวยาวพวกผู้เบาหน้าตาละมาพอน้ำกันสั่งสีสันในงานและช่วยกันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเชิญเนละน้องพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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 ใช่เด้อ เฮ้เฮ้ ยกไปน้ำกันกันแล้วกันเด้อจ้า เอาขอเสียงทีมงานมามวลดังๆนะจ้า เฮ้เฮ้ อีกรอบแล้วกันจ้า ผ้าดองดองน้ำอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีไม่ออร่ามันหน้ามันโดนต้องสมชายานางฟ้าหน้าหานผู้คนที่ขาดกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว อ้าวอันนี้ฟังเสียงอยากฟังเสียงยาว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 ละว่ายาวยาวพวกผู้เบาหน้าตาละมาพอน้ำกันสั่งสีสันในงานและช่วยกันวันนี้หน้าเวทียังด่านางฟ้าสิพาเชิญเนละนอพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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 ใช่เด้อ พร้อมกันจ้า ข้าวดองดองยามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามันต้องสมชายานางฟ้าหน้าหานผู้คนที่ขาดกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพายาว ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ช่วงนี้เอาใจใส่หมอและหน้าเวทีก่อนกันแล้วกันนะคะเด้อ ขอเสียงคนมามวนดังๆอีกรอบนะจ้า ยาวไป เฮ้เฮ้ หวานหวานหวานน้ำกันในรอบนี้แล้วกันนะคะเด้อ มือกี่นิ้วรัตนาพรหอดไว้ แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดัง ให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ๋าช่วยเชียร์หน่อย หนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมลา โอ้แฟนจ๋าอย่าลืมแม่ห่างไกล เป็นหมอลำได้ ลำได้บอกครูสอนมาได้ยินอาจารย์ตำนานคาเรียนผู้เขียนก่อนลำซิ่งคำสอนหัวกับใจแค้น สมมาตรแม่เรียนนอดอกทั้งสี่จังเดี๋ยวเรามากินส่งเรียนจังออกได้ ศิษย์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรง ศิษย์ยังไหวบุญคุณครูผู้อยู่ทรง ให้ดำรงเอาไว้ทั้งเหนือใต้ที่ซอยแยง คือเห็นแจ้งเปิดทางวันที่มัวหมอง เป็นขุมทรัพย์ดังทอง พอประคองบ่พอได้ จะอย่างไรหนูยังสู้ทนอยากจากความจนของคนมีค่า อาชีพหมอลำนั้นเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำนั้นเป็นที่บูชา ขอแค่ศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายเหนื่อยใจทนสู้ เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย ขอแค่แรงใจออกแฟนไม่เลือนลาง ขอเคียงข้างเอาใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างเอาใจแฟนทุกที ที่มาชมมื้อนี้ดี มื้อนี้มีสุขล้นอย่าหม่นหมอง ฟังลำลองกังวานใหญ่มาถึง คือดังหัวรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอน ให้มาก่อนให้เงินทองดอกมา ให้มาก่อนให้เงินทองดอกมา ผู้เพิ่นนั้นก็ให้ได้เงินเหลือใช้ดอกอยู่มือ รวยสู่มือให้มีคนนับถือหลาย ทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้น